สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Fun Story วันนี้เราก็จะมารีวิวสิทธิ์ขั้นสูงของซีซั่นที่ 29 นั่นเอง เรามาดูกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นชุดของเซตผู้หญิงนั่นเองที่เราจะได้ ส่วนนี้เป็นเซตของผู้ชาย บินขึ้นไป โอเค เรามาเริ่มดูกันเลยว่าของซีซั่นนี้จะมีอะไรบ้าง มาดูกันขั้นที่0ก็จะของสายฟรีก็จะได้เป็นนี่เลย โกไป 50 บาทนั่นเอง ส่วนขั้นของสายเติม ขั้นที่0ก็จะได้เป็นนี่เลย จะได้เป็นเสื้อ Golden Wing ของผู้หญิงนั่นเอง ก็จะลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วมาดูกันขั้นที่ 5 ของสายฟรีก็จะได้เป็นนี่เลย ภาพโปรไฟล์พีระมิดกีซ่า ส่วนขั้นที่ 5 ของสายเติมก็จะได้เป็น ที่เรียก AirDrop 5 อันนั่นเอง ส่วนของสายฟรีขั้นที่ 10 ก็จะได้เป็นภารกิจเสริมนั่นเองที่จะปลดล็อก เพื่อที่จะทำภารกิจไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆให้สิทธิ์ขั้นสูงมันเยอะๆนั่นเอง ส่วนของสายเติมก็จะได้เป็น skin กระทะนั่นเองแผ่น Aztec Ampis Ray เสียงเปรี้ยของ ราชวงศ์ ดูเหมือนว่าของรางวัลของซีซั่นนี้เนี่ยจะออกแนว อียิปต์หรือแบบแนวราชวงศ์อะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆ ส่วนมาดูขั้นที่ 15 ของสายเติมก็จะได้เป็น skin รถกระบะนั่นเอง นี่เลยก็จะเป็นอย่างนี้ จดตำแหน่งที่จอดรถเขาชื่อว่า Royal Ride หรือเปล่า อ่านผิดมั้ง ขั้นที่ 20 ของสายฟรีก็จะได้เป็นอาหารของคู่หูนั่นเอง มันก็จะเป็นอาหารโปรดของคู่หูที่มันจะค่อยๆโตขึ้นหลัง จากการกินของแต่ละมื้อแต่ละมื้อกินไปเรื่อยๆให้เติบโตไวของคู่หูของเรานั่นเอง แล้วมาดูการของสายเติมขั้นที่ 20 ก็จะได้เป็นนี่เลย คูปองแลกเปลี่ยนปืนนั่นเองไป 1 ใบ และมาดูกันขั้นที่ 25 ของสายเติมก็จะได้เป็นนี่เลย ตัวสัมภาระแผนที่เสบียงไป 1 อัน ส่วนขั้นที่ 30 ของสายฟรีก็จะได้เป็น คูปองโกรอยัล 1 ใบนั่นเอง และขั้นที่ 30 ของสายเติมจะได้เป็น ภาพพื้นหลังนั่นเองของโปรไฟล์ปึกแห่งเพลิง มันก็จะเป็นแนวไฟไฟนิดหนึ่ง สยายปึกเพื่อเผดเผา แผดเผา ส่วนขั้นที่ 35 ของสายเติมก็จะเป็นนี่เลย โกทั้งหมด 500 บาทนั่นเอง ส่วนขั้นที่ 40 ของสายฟรีก็จะได้เป็นเสื้อ Golden Wing ของผู้ชายนั่นเอง แต่อันนี้มันบั๊กนะ มันขึ้นช้า ส่วนขั้นที่ 40 ของสายเติมก็จะได้เป็น Apophis มุ่งหน้าไปสู่ชัยชนะก็จะเป็นรูปโปรไฟล์นั่นเอง และมาดูในขั้นที่ 45 ของสายเติมก็จะเป็นสิ่งนี้เลยก็คือตั๋ว บุฟเฟ่ตาล่าสังหาร 24 ชั่วโมงนั่นเอง ส่วนขั้นที่ 50 ของสายฟรีก็จะได้เป็นนี่เลย คูปอง Diamond Royal 1 ใบนั่นเอง ส่วนขั้นที่ 50 ของสายขั้นที่ 50 ของสายเติมก็จะได้เป็น เซตแบ็กไอซิกนั่นเองที่เราเห็นตอนเปิดตัวเมื่อกี้นี้นั่นเอง แล้วมาดูกันขั้นที่ 55 ก็จะได้เป็นของสายเติมจะได้เป็นอาหารของคู่อู่ทั้งหมด 3 อันเลย ส่วนขั้นที่ 60 ของสายฟรีก็จะได้เป็นกล่องสุ่มชิ้นส่วนความทรงจำ 1 กล่อง และขั้นที่ 60 ของสายเติมก็จะได้เป็นคูปอง Diamond Royal 1 ใบอีกเช่นเคยนั่นเอง ส่วนขั้นที่ 65 ขั้นนี้จะได้เป็น ที่เพิ่ม EXP 2 เท่า เพิ่ม 2 เท่าหลังจบเกมหนึ่งนะทุกคนทั้งหมด 7 วันไปเลย ส่วนขั้นที่ 70 ของสายฟรีจะได้เป็นคูปองลดราคา คูปองลดราคานี้ก็จะใช้ งานลดราคา 100 เพชรหลังจากที่ใช้เพชรเกิน 500 เพชรนะทุกคน ส่วนขั้นที่ 70 ของสายเติมก็จะได้เป็นโก 500 บาทเช่นเคยนั่นเอง ส่วนขั้นที่ 75 ของสายเติมก็จะได้เป็น ชิ้นส่วนความทรงจำของตัวละครครูนั่นเอง ส่วนขั้นที่ 80 ของสายฟรีจะ ได้เป็นอาหารคู่หู 1 เขาเรียกว่าคู่หูเขาเรียกว่า 1 อันนะทุกคน ส่วนขั้นที่ 80 ของสายเติมก็จะได้เป็น skin ก๊อก18 นั่นเอง เป็น skin ปืนอินทรีสีทอง มหานินสีคาม และสัญลักษณ์แห่งราชวงศ์ ซึ่งอันนี้ไม่ได้บวก damage ไม่ได้บวกอะไรเลย เป็น skin สวยๆเฉยๆ นี่ดูรอบๆซะก่อน ส่วนขั้นที่ 85 ของสายเติมจะได้เป็นแผนที่เสบียงทั้งหมด 5 อันนั่นเอง และมาดูขั้นที่ 90 ของสายฟรีจะได้เป็นโกร 300 บาท และขั้นที่ 90 ของสายเติมจะได้เป็นคูปองแลกเปลี่ยนปืน 1 ใบนั่นเอง ส่วนขั้นที่ 95 ของสายเติมจะได้เป็นอาหารของคู่หูทั้งหมด 3 อันไปเลย และขั้นที่ 100 ของสายฟรีจะได้เป็นเครื่องตรวจจับทั้งหมด 3 อัน และของสายเติมจะได้เป็น Flying Coffin เป็น skin ของ Airbot นั่นเอง หนึ่งในตัวเลือกไว้ใช้สำหรับเดินทางราชวงศ์ นี่เหรอทางเดิน ส่วนขั้นที่ 105 ของสายเติมจะได้เป็นตัวสัมภาระเครื่องตรวจจับนั่นเอง และขั้นที่ 110 ของสายฟรีจะได้เป็นโชโอนิกิของสาย ฟรีก็บอกไปแล้ว ก็จะเป็นเสื้อนี่เอง ตำนานเล่าขานของผู้เฒ่าผู้รอบรู้ทุกสิ่ง เดี๋ยว refresh ก่อน ส่วนของสายเติมขั้นที่ 110 ก็จะได้เป็นโก 500 บาทนั่นเอง ส่วนขั้นที่ 115 ของสายเติมจะได้เป็นเฮียโรฟิกิกนั่นเองก็จะเป็นภาพพื้นหลังนั่นเอง ภาพพื้นหลังก็จะเป็นแนวแบบ อียิปต์อียิปต์ <laughs> ส่วนขั้นที่ 120 ของสายฟรีก็จะได้เป็นที่เรียก AirDrop ทั้งหมด 3 อัน และขั้นที่ 120 ของสายเติมจะได้เป็นเครื่องตรวจจับทั้งหมด 3 อัน และขั้นที่ 125 ของสายเติมจะได้เป็น skin ระเบิดลูกระเบิดในอาธรรมสมิงทอง ส่วนขั้นที่ 130 ของสายฟรีจะได้เป็น คูปองโกรอยัลส่วนขั้นที่ 130 ของสายเติมก็จะได้เป็นนี่เลย เศษชิ้นส่วนความทรงจำ 100 เอ้ยคูณ 100 ส่วนขั้นที่ 155 ของสายเติมจะได้เป็น Eagle Eye จะเป็นรูปโปรไฟล์นั่นเอง ส่วนขั้นที่ 140 จะได้เป็นแผนที่เสบียงทั้งหมด 3 อัน และขั้นที่ 140 ของสายเติมจะได้เป็นคูปอง Diamond Royale 1ใบ แล้วมาดูขั้นที่ 145 ของสายเติมจะได้เป็นเพิ่มโก 2 เท่า เพิ่มโกให้ 2 เท่าหลังจบแมตช์นั่นเอง ส่วนขั้นที่ 150 ของสายฟรีจะได้เป็น Size of Pyramid ของสายฟรีนั่นเองก็จะเป็นแนวอียิปต์เหมือนเดิม ส่วนขั้นที่ 150 ของสายเติมก็จะได้เป็นนี่เลย skin กล่องศพ เหมือนจะเป็นแนวหมาป่า พังโบราณลึกลับที่ปกป้องขุมทรัพย์ข้างในไว้ ส่วนขั้นที่ 155 ของสายเติมจะได้เป็นตัวสัมภาระเรียก AirDrop 24 ชั่วโมง ส่วนขั้นที่ 150 ของสายฟรีจะได้เป็นโกล 500 บาท ส่วนของสายเติมก็จะได้เป็นอาหารคู่หู 3 อัน ส่วนขั้นที่ 165 ของสายเติมก็จะได้เป็นชิ้นส่วนแห่งความทรงจำคูณ 100 เหมือนเดิม ส่วนขั้นที่ 170 ก็จะได้เป็นกล่องสุ่มชิ้นส่วนความทรงจำ 1 กล่อง และเศษคริสตัล 10 เศษคริสตัลนั่นเอง และขั้นที่ 175 ก็จะได้เป็นของสายเติมจะได้เป็นตัวสัมภาระกองไฟ 24 ชั่วโมง และขั้นที่ 180 ของสายฟรีจะได้เป็นกองไฟ 3 อันนั่นเอง และขั้นที่ 180 ของสายเติมก็จะได้เป็นหินแปลงร่างที่ได้จากใน Lucky Royale ที่เราจะเก็บสะสมสุ่มแล้วก็เอาไปแลกของในนั้นได้ และขั้นที่ 185 ของสายเติมจะเป็นตาล่าสังหาร 5 อัน และขั้นที่ 190 ของสายฟรีจะได้เป็นคูปองโกรอยัล 1 ใบ และขั้นที่ 190 ของสายเติมจะได้เป็นคูปองลดราคา อันนี้ก็จะเมื่อใช้เพชรเกิน 500 เพชรจะได้ลดราคา 100 เพชรนั่นเอง แล้วขั้นที่ 195 ของสายเติมก็จะได้เป็นโก 500 บาทนั่นเอง ส่วนขั้นที่ 200 ของสายฟรีจะได้เป็นกระเป๋านั่นเอง ของสายฟรีกระเป๋าฟาโร backpack คุณพร้อมที่จะกลายร่างเป็นราชวงศ์ด้วยกระเป๋าทองม่วงใบนี้แล้วหรือยัง อันนี้ก็จะเป็นเลเวล 1 ก็จะประมาณนี้ ส่วนนี้เลเวล 2 และเลเวล 3 ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ส่วนอันนี้ของสายเติมก็คือวิบวับวิบวับมากของเลเวล 3 มาดูกระเป๋าเลเวล 1 กันก่อนก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ส่วนเลเวล 2 จะเป็นอย่างนี้ และเลเวล 3 สุดอลังการ และขั้นที่ 205 ของสายเติมก็จะเป็น การ์ดตัวละครเลเวล 4 และขั้นที่ 210 ของสายฟรีก็จะเป็นคูปองโกรอยัล 3 ใบ และขั้นที่ 210 ของสายเติมก็จะเป็นอาหารของคู่หู 3 อัน ที่ 215 ของสายเติมก็จะได้เป็นชิ้นส่วนของแห่งความทรงจำคูณ 100 และขั้นที่ 220 ของสายฟรีก็จะได้เป็นตาร่าสังหารคูณ 3 อัน และขั้นที่ 220 ของสายเติมก็จะได้เป็นกองไฟคูณ 5 และขั้นที่ 225 จะได้เป็น ชิ้นส่วนเติบโตเหมือนจะเป็นของตัวละครเคลลี่ล่าง 2 ส่วนขั้นที่ 225 ก็จะเป็นเซตดาร์คคอรัส อันนี้เป็นเซตใหญ่เลย ที่ต้องได้นั่นเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง The Fun Story ด้วยนะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย